นำแอปเปิลมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ที่เห็นอยู่นี้คือแอปเปิลครึ่งลูก วางแอปเปิลใส่หม้อหรือกระทะใบเล็กๆ ใส่น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำสะอาดให้พอท่วมแอปเปิล นำขึ้นตั้งไฟกลางจนกระทั่งเดือด ตักขึ้นพักทิ้งไว้ให้อุ่นหรือเย็นสนิท นำแอปเปิลที่ต้มแล้วมาวางเรียงต่อกัน จับแอปเปิลที่เรียงไว้ม้วน ถ้ามันเล็กไปสามารถนำแอปเปิลมาวางเรียงแล้วม้วนต่อได้ แอปเปิลครึ่งลูกป้าทำได้2 ดอก นำแอปเปิลใส่แก้ว ชงชาใช้ชาตัวไหนก็ได้ที่ชอบ เทชาใส่แก้วก็จะดูเหมือนดอกไม้ค่อยๆบานออก
제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건.